สวัสดีครับ สวัสดี วันนี้เป็นวันที่2สำหรับการทำงาน จากเมื่อวานนะครับ เมื่อวานนี้เราทำในส่วนนี้ แล้วก็วันนี้เราทำในส่วนนี้ข้างล่าง ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้น้องพักวันหนึ่งนะครับ ไปทำธุระ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมา ทำในส่วนของ หินตรงนี้นะฮะ หินตรงนี้แล้วก็จะมี ช่วงเกล็ดปลาหางปลาเดี๋ยวจะต้องเก็บอีกสักนิดหน่อยหน่อย ก็ จะปิดจ็อบ อย่างสมบูรณ์สำหรับงานหลังนี้ แต่ว่ายังไม่เสร็จก็ยังต้องต่อลงข้างล่าง นะครับ ก็จะมีในส่วนที่เหลือเอาไว้ต่อชิ้นงานใส่ดอกไม้ใส่ พวกตัวละครงานเข้าไปอีก ก็จะแสบนิดนึงนะครับโทษนะครับ เดี๋ยวผมจะแนบภาพนะครับก่อน เข้ามาทำงานชิ้นนี้นะครับ ก็ได้ ทำต่อจากศิลปินท่านก่อนๆที่ทำงานเอาไว้นะครับ ก็จะมีทั้งโครงงานแล้วก็ ในส่วนของ ลงสีทำเงามานะครับ ผมก็เข้ามา รีโนเวทงานนะครับ แล้วก็อาจจะมีต่อเติมดัดแปลงจาก รูปแบบเดิมนะครับ ปรับให้มัน สอดคล้องสมดุลกัน แล้วก็ให้มันดูแบบ มี action ที่มันมี detail ขึ้นเพิ่มขึ้น คือเพิ่มรายละเอียดขึ้น ก็ออกมาประมาณนี้นะครับคร่าวๆเพื่อนๆคนไหนที่ มีงานที่ไม่สมบูรณ์นะครับ ก็ สามารถ ทักมาปรึกษา นะครับ กับผมได้ไม่ว่าจะเป็นสไตล์งาน Japan หรือว่าจะเป็นพวก realistic หรือ portrait หรือว่าเป็นอนิเมะอะไรอย่างเนี้ย คือ old school new school neo Japan ก็ได้ครับ อิเรซุมิแบบนี้ก็ได้ จะเป็น neo Japan ก็ได้นะครับ ผมทำได้หมดทุกประเภทงานนะ เป็นงานมันดาร่า หรือว่างานไชบอน งานชนเผ่า โพลิเชียน อะไรพวกนี้ก็สามารถทักปรึกษาได้นะครับ รับทั้ง renovate งานและรับ cover นะครับ cover up งานก็คือสามารถเปลี่ยนงานเก่าให้เป็นงานใหม่ก็ได้นะครับ สามารถรับทำได้นะครับ ใครที่ ต้องการให้ผมเข้าทำงานก็ทักมาปรึกษาได้ครับ ตอนนี้ก็รับงานสักอยู่ที่ เกาหลีใต้นะครับ เกาหลีใต้ เสร็จแล้วล้างแผลเสร็จแล้วเป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆนี่ครับ ก็จะ ในส่วนที่เคลียร์ก็คือจะเป็นปลาตัวนี้จะเคลียร์แล้วนะครับแล้วก็ action พวกนี้เคลียร์หมดแล้ว นี่ครับที่ยังไม่เคลียร์นะฮะผมจะต้องทำในวันที่18อีกนิดหน่อย แล้วก็ จะเก็บชิ้นนี้แล้วก็ลงสีดอกไม้ชิ้นนี้ แล้วก็จะคัด สี ในส่วนของหางปลา กับเกล็ดปลาอีกรอบหนึ่งนะครับ ยังไม่เคลียร์นะครับ ส่วนด้านนี้เคลียร์หมดแล้วนะฮะ ปรับใหม่หมดเลยครับผม ก็จะเหลืออันนี้ไว้ต่องานลงข้างล่างนะฮะ